ทำไร ทำไรเอ้ยเออ กวาดด้วยกวาดด้วย
ได้แล้ว สะใจแล้วเก็บ
ได้เล่นแล้วนะ
ได้เลยแล้ว
ได้เล่นแล้วนะพอใจแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ เอาอ่ะไม่ขับรถมาเหรอ เอา เอาแล้วมันยังไงล่ะ อ่ะ
ให้มันไปส่งบ้างไปส่งมันบ่อยแล้ว
แล้วพี่เจตินไม่ต้องไปส่งเหรอ
บ้านพี่อยู่ที่
บ้านอยู่นี่ค่ะ
บ้านพี่อยู่นี่ก็อยู่นี่ดิ
ไปเลย ทางนั้นเลยอ่ะบ๊ายบายก็ได้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปส่งกันดีๆนะ อืมเออ อ่ะ ยังไง อ่ะมันยังไงเนี่ยเออ เออ เออ <laughs>